เทศไทยนะพี่น้องเนาะ รถโดยสารพี่น้องเห็นบ่เนาะ ບ່າວຍອດໃຫ້ເບິ່ງລົດໂດຍສານນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ລົດຕູ້ເນາະ ລົດເມນີ້ພີ່ນ້ອງເຫັນບໍ່ รถเมล์ในประเทศไทยคือห้ามเกินเนาะ ห้ามบรรทุกเกิน เห็นบ่พี่น้อง รถเมล์มาเยอะๆ เลยเนาะ นี่คือรถเมล์ประเทศไทย ດຽວບ່າວຍອດຈະແປະເນາະ ດຽວທາງໜ້າຄລິບເລີຍພີ່ນ້ອງ ລົດເມທາງບ້ານບ່າວຍອດເນາະ นี่คือรถเมล์ประเทศไทยนะ รถโดยสารประเทศไทยเนาะ จะไม่มีการบรรทุกเนาะพี่น้อง บรรทุกเกินขนาดเนาะ ใส่แบ้ใส่แพะเป็นตัวเนาะ ນີ້ບ່າວຍອດຈະໃຫ້ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ນີ້ບ່າວຍອດໃຫ້ເບິ່ງພາບບັນຍາກາດສົດໆເລີຍນະພີ່ນ້ອງເນາະ ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ รถบรรทุกผู้โดยสารเนาะ สวัสดีครับพี่น้องเบิดສູ່ຜູ້ສູ່คนเนาะ ตอนนี้บ่าวยอดอยู่ที่ลาดพร้าวเนาะ ตอนนี้บ่าวยอดอยู่ที่สกายวอล์กนั่นเองเนาะ เห็นบ่พี่น้อง บ่าวยอดอยู่ที่สกายวอล์กเนาะ ต่อหน้าทางเข้ายูเนียนมอลล์พี่น้อง เห็นบ่พี่น้องเนาะ จะอยากให้ดูเนาะ วันนี้คืออยากให้ดูความสะอาดพี่น้องเนาะ อยากให้ดูความสะอาดของถนนในประเทศไทยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นสกายวอล์กนะพี่น้องเนาะ ข้างบนนะก็จะเป็นทางรถไฟเนาะ ตรงนู้นเป็นทางด่วน แล้วก็ทางยกระดับเนาะ ສຸດຍອດບໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ສຸດຍອດບໍ່ເນາະ ບ່າວຍອດຢາກໃຫ້ເບິ່ງ ທຸກຄົນຢາກໃຫ້ເບິ່ງนะครับ นี่คือประเทศไทยนะพี่น้องเนาะ รถโดยสารพี่น้องเห็นบ่เนาะ ບ່າວຍອດໃຫ້ເບິ່ງລົດໂດຍສານນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ລົດຕູ້ເນາະ ລົດເມນີ້ພີ່ນ້ອງເຫັນບໍ່ รถเมล์ในประเทศไทยคือห้ามเกินเนาะ ห้ามบรรทุกเกิน เห็นบ่พี่น้อง รถเมล์มาเยอะๆ เลยเนาะ นี่คือรถเมล์ประเทศไทย ດຽວບ່າວຍອດຈະແປະເນາະ ດຽວທາງໜ້າຄລິບເລີຍພີ່ນ້ອງ ລົດເມທາງບ້ານບ່າວຍອດເນາະ นี่คือรถเมล์ประเทศไทยนะ รถโดยสารประเทศไทยเนาะ จะไม่มีการบรรทุกเนาะพี่น้องเนาะ บรรทุกเกินขนาดเนาะ ใส่แบ้ใส่แพะเป็นตัวเนาะ ນີ້ບ່າວຍອດຈະໃຫ້ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ນີ້ບ່າວຍອດໃຫ້ເບິ່ງພາບບັນຍາກາດສົດໆເລີຍນະພີ່ນ້ອງເນາະ ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ รถบรรทุกผู้โดยสารเนาะ เห็นบ่พี่น้องเนาะ เขาจะทำชัดเจนเนาะ คืออยู่แต่ข้างในเนาะ อันนี้จะเป็นรถไฟฟ้านะพี่น้องเนาะ คือไม่ได้กินน้ำมัน เห็นบ่พี่น้อง นี่คือประเทศไทย เขาจะทำให้สะอาดเนาะ เห็นบ่ ต้นไม้ก็จะตัดแต่งเนาะ ตัดแต่งให้เป็นระดับให้เป็นสวยงามเนาะ นี่คือประเทศไทย เขาเน้นสร้างเน้นพัฒนาจริงๆ นะพี่น้องเนาะ ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ ເຫັນບໍ່ເນາະ ດຽວບ່າວຍອດກະจะพาทุกคนเนาะ ชมเมืองใต้บาดาลด้วย แต่ว่าวันนี้บ่าวยอดมีงบแค่ 300 บาทเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะบ่ได้พาไปหลายที่นะ อาจจะอยู่ในบริเวณนี้ เพราะว่ากลัวจะไม่มีตังค์กลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ເບິ່ງພີ່ນ້ອງເນາະ ປາດຕິໂທ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ດຽວບ່າວຍອດຈະ ຍ່າງໄປເບິ່ງຈຸດນັ້ນນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ຄືສະກາຍວອກນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບ່າວຍອດເຫັນແລ້ວກໍສຸດຍອດນະພີ່ນ້ອງ. ດຽວບ່າວຍອດຈະເກັບພາບບັນຍາກາດໃຫ້ເບິ່ງ ໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງກັນ ກັບຄວາມສວຍງາມ ຄວາມສວຍງາມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕົງນີ້ຄືສະກາຍວອກນະເນາະ. ບ່າວຍອດຈະພາທຸກຄົນມາເບິ່ງເນາະ ມາຊົມດິນແດງ. ບ່າວຍອດໄດ້ເຫັນພີ່ນ້ອງ ບ່າວຍອດເຫັນປ້າຍແວບໆເນາະ ນະພີ່ນ້ອງ ລາດພ້າວເນາະ. ແລະສິ່ງທີ່ສຳຄັນບ່າວຍອດເຫັນນັ້ນກໍຄືດິນແດງພີ່ນ້ອງເນາະ ເຫັນປ້າຍດິນແດງ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງເນາະ ເນາະ ເຫັນບໍ່? ດິນແດງເນາະ ສະພານຄວາຍດອນເມືອງ ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ອໍ ເນາະ ບ່າວຍອດບໍ່ຮູ້ວ່າດິນແດງນີ້ເປັນຊື່ເຂດບໍ່ ຊື່ຖະໜົນເນາະ ແຕ່ຖ້າວ່າຈະເຫັນຖະໜົນນັ້ນນະ ໂອ້ ຈະມີເຂດຢ່າງຊັດເຈນພີ່ນ້ອງ ເຫັນບໍ່? ລາດພ້າວເນາະ ດິນແດງ ສະພານຄວາຍເນາະ ດອນເມືອງ ນີ້ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ເຂົາຈະທຳຊັດເຈນເນາະ ເສັ້ນໄຫນໄປໄຫນ ເສັ້ນໄຫນໄປໄຫນເນາະ ຄືຈະເຮັດໃຫ້ຊັດເຈນເລີຍພີ່ນ້ອງ ເຫັນບໍ່? ทำให้อย่างชัดเจนเลยเนาะ นี่คือประเทศไทย ເຊິ່ງວ່າບ່າວຍອດໄດ້ເຫັນແລ້ວກໍປະທັບໃຈມາກໆ ພີ່ນ້ອງ. ວ້າວ ສຸດຍອດ ສຸດຍອດພີ່ນ້ອງ. ດິນແດງບ້ານເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກະບໍ່ຄືບ້ານເຮົາ ບ້ານເພິ່ນເປັນພຽງຄຳເວົ້າ. ບ່າວຍອດຮ້ອງເພງຊະເລີຍເນາະວ່າ เขาอะ บรรพบุรุษเป็นยังไงเนาะ เขาก็ตั้งชื่อแบบนั้น แต่ดินแดงทุกคนเห็นไหมเนาะ ดินแดงไม่มีเนาะ สะพานเนาะ ที่มีวัวควายข้ามมีไหม ไม่มี แต่เขาเก็บไว้เพื่อเป็นเอกลักษณ์เนาะ ให้ลูกหลานได้รู้ว่า สิ่งนี้เนาะ เคยเกิดมาเพราะแบบนี้นะ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ປະເທດໄທ ບ່າວຍອດເຫັນແລ້ວ ບ່າວຍອດທຶ່ງນະ ກັບຄວາມຈະເລີນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກັບຄວາມຈະເລີນຂອງປະເทศไทยนะ ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? นี่แหละคือประเทศไทยที่ບ່າວຍອດบอกได้เลยว่า ถ้าหากไม่มาชมเนาะ จะไม่เห็นเมืองอนาคต ບ່າວຍອດເວົ້າໄດ້ເລີຍວ່າ ເປັນເໝືອນໂລກອະນາຄົດເນາະ ບ່າວຍອດຈະເວົ້າເລີຍວ່າເມືອງອະນາຄົດເນາະ ປະເທດໄທ ພີ່ນ້ອງເຫັນບໍ່? ตรงนี้สกายวอล์กนะพี่น้อง สกายวอล์ก เห็นบ่พี่น้องเนาะ นี่คือความสวยงามเนาะ นี่คือความสวยงามพี่น้อง นี่คือถนนนะพี่น้องเนาะ เหลื่อมเลยพี่น้อง ไม่มีเนาะ ไม่มีแม้กระทั่งเศษขยะนะ ບ່າວຍອดพูดตรงๆ เลย ไม่มีแม้กระทั่งเศษขยะ ວ້າວ ພີ່ນ້ອງ ບ່າວຍອດຢາກໃຫ້ພໍ່ໃຫ້ແມ່ບ່າວຍອດໄດ້ມາມີໂອກາດໄດ້ເບິ່ງ. ຫຼາຍຄົນກໍແບບວ່າເວົ້າໃສ່ບ່າວຍອດວ່າ ถ่ายทำไมเนาะ ไม่ใช่พ่อใช่แม่มึงมาสร้างซะหน่อย ແນ່ນອນວ່າບໍ່ແມ່ນພໍ່ແມ່ບ່າວຍອດມາສ້າງ ແຕ່ວ່າບ່າວຍອດຢາກໃຫ້ມາເບິ່ງເນາະ. ຄືວ່າມື້ນີ້ບ່າວຍອດໄດ້ມີໂອກາດເນາະ ໄດ້ມາທຸລະເນາະ ກໍເລີຍມາຖ່າຍຄລິບໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງກັນ. ຖາມວ່າບ່າວຍອດມີເງິນທີ່ຈະໄປທ່ຽວນູ້ນທ່ຽວນີ້ບໍ່? ບໍ່ມີເນາະ. วันนี้ใช้งบแค่ 100 บาทเท่านั้นเองเนาะ ใช้งบแค่ 100 บาท ตรงนู้นก็จะเป็นเมืองใต้บาดาลนะ หรือว่าสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน ใต้ดินนะท่านนะ ตรงนู้นก็จะเป็นสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะ ซึ่งแบบว่าลงไปอย่างนี้ โอ้ย เย็นนะพี่น้องเนาะ ลงไปก็เย็นสะดวกสบายนะ ไม่ใช่ว่าลงไปจะหายใจไม่ออก จะหายใจออกคือเก่านะพี่น้องเนาะ หายใจออกคือเก่า ນີ້ພີ່ນ້ອງ ບ່າວຍອດຈະພາທຸກຄົນມາເບິ່ງເນາະ มาดูให้เห็นกับตาว่าความเจริญนะพี่น้อง กับความเจริญของประเทศไทยนะพี่น้อง ถนนเนาะ มีทั้งข้างล่างนะ มีทั้งตรงกลาง มีทั้งด้านบนนี่จะเป็นทางด่วนนะ เนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าบ่าวยอดก็มีโอกาสได้เห็นเนาะ มีโอกาสได้เห็นก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆ พี่ๆ ได้ดู บางคนอาจจะมาประเทศไทย แต่ว่าບໍ່ໄດ້ມີໂອກາດເນາະ ບໍ່ໄດ້ມີໂອກາດມາຊົມພາບບັນຍາກາດເນາະ ຫຼືວ່າຖະໜົນສວຍໆ ງາມໆ ແບບນີ້ເນາະ. ບ່າວຍອດກໍເລີຍເກັບພາບບັນຍາກາດເນາະ ເພື່ອໄວ້ໃນຄວາມຊົງຈຳບ່າວຍອດນະ. ຄັ້ງໜຶ່ງບ່າວຍອດໄດ້ມີໂອກາດພີ່ນ້ອງມາທີ່ສວຍໆ ງາມໆ ແຫ່ງນີ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງມາເບິ່ງຊັດໆ ເລີຍເນາະ. ນີ້ຄືປະເທດໄທເນາະ MRT ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ລົງໄປຫັ້ນ ສະຖານີພະຫົນໂຍທິນເນາະ MRT ແມ່ນບໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ? ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ວ້າວເນາະ ດິນແດງ ສະພານຄວາຍ ດອນເມືອງ ພີ່ນ້ອງເຫັນບໍ່? ຊ່ອງແຕ່ລະຊ່ອງກໍຈະຄົນລະເສັ້ນເລີຍເດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ຈະໄປແຍກຢູ່ຕົງนู้นເນາະ ຈະໄປແຍກຢູ່ຕົງนู้ນ ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? นี่คือประเทศไทยนะพี่น้อง ข้างล่าง ข้างข้าง ข้างแจ ทั้งลุ่ม ทั้งเทิง ทั้งกลาง ພີ່ນ້ອງ ມີເບິດເນາະ ມີຕອນແຕ່ຖະໜົນ ຖະໜົນ ຖະໜົນ ອີ່ພໍ່ອີ່ແມ່ ມາເບິ່ງຖະໜົນນຳບ່າວຍອດເນາະ. ນຳລູກເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ພີ່ນ້ອງ ລົດຢູ່ເທິງກໍມີພີ່ນ້ອງ ມີທັງລົດຄົບເບິດເນາະ ສະດວກສະບາຍອີ່ຫຼີ ລົດໃນປະເທດໄທພີ່ນ້ອງ ການເດີນທາງເນາະ ສະດວກສະບາຍມາກເນາະ. ບ່າວຍອດເວົ້າໄດ້ເລີຍວ່າການສັນຈອນເນາະ ถนนเยอะเนาะ รถก็เยอะเนาะพี่น้องเนาะ ข้างล่างก็มี ข้างบนก็มี ขี่ได้สบายเนาะ ຕຶກສູງພີ່ນ້ອງ ວ້າວ ຕຶກສູງກໍມີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຢາກໃຫ້ມາເບິ່ງນຳກັນ ບ່າວຍອດຂີ້ຕົວະ ບ່າວຍອດຂີ້ຄຸຍ ກໍຢາກໃຫ້ມາລອງເບິ່ງເນາະ ມາລອງເບິ່ງສັກຄັ້ງໜຶ່ງ ຈະໄດ້ຮູ້ວ່າເມືອງອະນາຄົດເນາະ ไม่ต้องไปถึงยุโรปดอก มาประเทศไทยก็มีโอกาสได้เห็นเลยเนาะพี่น้องเนาะ มีโอกาสได้เห็นนะ มีโอกาสได้เห็นได้มาชมเลยเนาะ ไม่ต้องไปถึงต่างประเทศเนาะ ไม่ต้องไปถึงยุโรปหรอกเนาะ มาประเทศไทยนี่ก็มีโอกาสเลย ได้เห็นเลย ความสวยงาม ความเจริญนี่เนาะ ไม่ต้องไปถึงต่างประเทศหรอกพี่น้อง เห็นบ่ ถนนโค้งๆ แบบนี้เลยพี่น้องเนาะ โค้งๆ แบบนี้เลยถนนนะ เห็นปะ อ๋อ โค้งๆ แบบนี้เลยพี่น้อง ถนนเส้นนี้อะโค้งๆ เนาะ โอ้ ພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງ ໂຄ້ງຄັກຂະໜາດເນາະ. ນີ້ແຫຼະເພິ່ນວ່າເມື່ອປະເທດໄທວຸ່ນວາຍ ມັນກໍບໍ່ໄດ້ວຸ່ນວາຍພີ່ນ້ອງ. ຖະໜົນດີ ຖະໜົນງາມ ໃຊ້ສະດວກສະບາຍ ການສັນຈອນໄປມາສະດວກ. ນີ້ແຫຼະຄືປະເທດໄທພີ່ນ້ອງ. ມັນເຮັດໃຫ້ບ່າວຍອດເຫັນວ່າ ໂອ້ ຄວາມຈະເລີນເນາະ ຄວາມທັນສະໄໝເນາະ อยู่ในประเทศไทยนี่แหละ ถ้าเรากล้าเปิดใจเนาะ ไม่อคติเนาะ มาประเทศไทย ก็คือจะได้เห็นแน่ๆ เนาะ ได้เห็นแน่ๆ กับความสวยงาม ความเจริญแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ว้าว พี่น้อง พี่น้อง ตรงนั้นก็ตึกสูงนะพี่น้องเนาะ ตึกสูง นี่พี่น้อง การสัญจรสะดวกสบายมากเนาะ การสัญจรในประเทศไทยนะ ไม่ได้ลำบาก ไม่ได้ยุ่งยากนะ สบายนะ ถนนก็มีหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นถนนสร้างด้วยปูน สร้างด้วยเหล็ก ถ้าคุณมาเห็นในประเทศไทยเนี่ย คุณจะว้าวทันทีครับพี่น้องเนาะ ถนนเยอะมาก ถนนน่ะ ບ່າວຍອດอยากให้มาดู มาได้สัมผัสเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ ບ່າວຍອดก็จะจบคลิปเพียงแค่นี้เนาะ ດຽວ EP ໜ້າ ບ່າວຍອດກໍຈະໄປເລາະແຖວນີ້ແຫຼະ ແຖວສວນຈະຕຸຈັກ ລາດພ້າວເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ເນາະ ຜູ້ໃດເຂົ້າເບິ່ງກໍຢ່າລືມຝາກກົດແຊ ກົດໄລ ກົດຕິດຕາມ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວຍອດເນາະ ແຮງງານລາວ Channel ເນາະ. ສຳລັບມື້ນີ້ບ່າວຍອດຊິຂໍລາພີ່ລານ້ອງໄປກ່ອນ. สวัสดีครับ.